สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์แนะนำเทคนิคในการตากข้าวไว้เฮ็ดพันธุ์ ไว้ทำพันธุ์พี่น้อง ปีหน้าเนาะครับเนาะ ปีหน้าฟ้าใหม่มาถึงฤดูการหว่าน ฤดูการเฮ็ดนาเนาะครับเนาะ ปีต่อไป ปีที่สิมา สิเฮ็ดจั่งใด ในเมื่อเฮามีข้าวตอนนี้ เฮาจะต้องตากข้าวแบบไหน ตากข้าวจั่งใด ให้มันเป็นข้าวที่เฮาเอาไปเฮ็ดพันธุ์ได้เนาะครับเนาะ เฮาจะมีวิธีเลือกแบบไหน แล้วอีกอย่างหนึ่ง เวลาเฮาตากแล้ว เฮาจะฮู้ได้จั่งใดว่ามันแห้งสนิท ตาข้าวจะบ่บอด มันจะบ่เกิดความชื้น แล้วก็ยังบ่พอ เฮาจะเก็บรักษาบำรุงไว้จั่งใดเนาะครับเนาะ เฮาจะเอาไว้จั่งใด มันถึงจะถูกต้อง เวลาเฮาไปหว่านแล้ว มันจะบ่ต้องเสียข้าวถิ่มซื่อๆ มาเบิ่งกันพี่น้อง เอา ก่อนอื่นอันดับแรกเนาะครับเนาะ วิธีการเลือกสายพันธุ์ข้าว หรือว่าเมล็ดพันธุ์ข้าว เฮาก็ไปเบิ่งนาของเฮาพี่น้อง หม่องใดที่มันเม็ดใสๆ ตรงๆ บ่ว่าข้าวเจ้าดอ ข้าวเหนียว ข้าวมะลิ ข้าวหอมมะลิ 105 เนาะครับเนาะ หม่องที่มันใสๆ ตรงๆ เฮาก็เอาหม่องหั่นละเนาะครับเนาะ เวลารถเกี่ยวมา เฮาก็บอกว่าหม่องนี้จะเอาข้าวปลูกเด้อ แน่ เวลารถอุ้มก็ให้เพิ่นไปเกี่ยวให้ แล้วก็ให้เพิ่นมาตรงให้เฮาซะก่อน เอาจักสอบ 10 สอบจั่งซี้เนี่ย ก็เอากระสอบไปพี่น้อง แต่ว่าข้าวพันธุ์นี่ ข้าวสดกับข้าวแห้งมันจะบ่คือกันเด้พี่น้อง สมมุติว่าข้าวแห้ง เฮาเพาะปลูกซุปีนี่ประมาณ 10 สอบ เพราะฉะนั้นเฮาจะต้องเอาข้าวสดไว้ประมาณ 15 สอบเด้อพี่น้อง เอาข้าวสดไว้ 13 ถึง 15 สอบ ถ้า 13 สอบนี่มันจะเป็นข้าวแห้ง เวลามันตากแล้ว มันตากเรียบร้อยแล้ว เวลามันแห้งมา มันจะหายไปประมาณ 2 สอบ มันก็จะได้ประมาณ 11 สอบ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ประมาณนี้ ถ้าข้าวที่มันใสๆ ตรงๆ แต่ว่าถ้าหากว่าข้าวที่มันบ่ค่อยสมบูรณ์เท่าใด เฮาเอาไว้เผื่อเลยพี่น้อง ถ้าข้าวสดเฮาประมาณสัก ข้าวปลูกเฮาประมาณสัก 10 สอบจั่งซี้นี่ เฮาเอาข้าวสดไว้สัก 15 สอบนี่ล่ะ เพื่อที่จะเอาไปตากเนาะครับเนาะ เพื่อมันแห้งมันหยังมันเบาเข้ามา น้ำหนักมันก็ลดลง อีกอย่างหนึ่งมันแห้งมันขอบขึ้นมา น้ำหนัก เม็ดข้าวมันก็จะมาอัดเนาะครับเนาะ มันจะมาอัดในกระสอบ เฮ็ดให้ข้าวปลูกเฮาที่เฮาเอาไว้นี่ มันจะเหลือน้อยลง จาก 15 สอบก็เหลือประมาณสัก 11 12 กระสอบนี่ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ อย่าลืมว่าข้าวมันหายเด้พี่น้อง ถ้าเอาไว้ 10 สอบเป๊ะนี่ เฮาหว่านข้าวปลูก 10 สอบ แล้วเฮาเอาไปตาก 10 สอบนี่ ข้าวมันหายเด้พี่น้อง เวลาเฮาไปเก็บกู้ เวลามันแห้งสนิทขึ้นมา ก็จะเหลืออยู่ประมาณจัก 7 สอบ 8 สอบแค่นั้นเด้ แบบพ่อใหญ่กานต์เนี่ย เอาไปตาก 15 กระสอบข้าวเจ้าดอ พอไปเก็บกู้แล้วเหลือ 10 กระสอบพี่น้อง เหลือ 10 กระสอบ 10 กระสอบเป๊ะเลยเนาะครับเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เวลาเฮาใส่กระสอบก็กระแทกกระสอบไปนำเนี่ยให้มันแน่นๆ เลย นี่แหละมันจะเหลือ 10 กระสอบพอดีพี่น้อง สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเฮาเลือกพันธุ์ข้าวปลูกนาเฮานี่ เฮาเบิ่ง พยายามเบิ่งว่าเม็ดข้าวในนาเฮานี่ หรือว่าข้าวเจ้า ด หรือว่าข้าวเหนียว หรือว่าข้าวหอมมะลิ 105 นี่ ในนาเฮานี่เบิ่งซะก่อนว่ามันมีปนบ่ ถ้าเฮาหว่านหอมมะลิ 105 จั่งซี้นี่ มันมีข้าวเหนียวแกมมาบ่ ถ้าหม่องใดมีข้าวเหนียวแกมนี่ ถ้าเฮาบ่ไปเกี่ยวเอาออก เอาข้าวเหนียวออก เฮาก็ไปเลือกหม่องใหม่พี่น้อง ถ้าเฮาบ่เลือก ถ้าเฮาบ่ไปเบิ่งนี่ รถเกี่ยวมาพี่น้อง มันพอเกี่ยวมาแล้วนี่ มันมาปนกันบัดนี้ พอมาปนกันปีหน้าเฮาไปหว่าน ปื้อ แฮ่งหลายกว่าเก่าเด้อ แฮ่งหลายกว่าเก่าเนาะครับเนาะ ข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งเนาะครับเนาะ ในการเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกก็คือเรื่องรถเกี่ยว สมมุติว่ารถเกี่ยวมันไปเกี่ยว เพิ่นไปเกี่ยวข้าวเหนียวมาแม่นบ่ เกี่ยวข้าว กข 6 มา หรือว่าข้าวเจ้า ด มาจั่งซี้นี่ แต่ว่าข้าวปลูกเฮานี่จะเป็นข้าวหอมมะลิ 105 เพราะฉะนั้นช่วงที่ไฮ่แรก ไฮ่แรกหรือว่าช่วงสักครึ่งแรกนี่เฮาบ่ต้องเอา เพราะว่าข้าวในถังนั่นมันออกบ่เบิดดอกพี่น้อง มันจะต้องมีข้าวเหนียวข้าวเก่าที่เขาไปเกี่ยวมานี่ค้างคาในถังอยู่ บ่น้อยก็หลายหั่นละเนาะครับเนาะ ยิ่งเป็นรถเก่าๆก็แฮ่งหลายล่ะ เพราะฉะนั้นก็เอาช่วงกลางๆพุ้น เอาช่วงกลางๆให้เพิ่น ถ้าสมมุติว่านาเฮาเกี่ยวจั่งใดก็เกี่ยวได้สามสี่อุ้มอยู่แล้ว หรือว่าสองอุ้มจั่งซี้นี่ อุ้มแรกเฮาบ่ต้องเอา เอาไปเอาอุ้มที่สอง นั่นแหละ เฮาก็สิได้ข้าวที่มันเป็นสายพันธุ์ที่ตรงกับความต้องการของชาวนาเฮาเนาะครับเนาะ ในการเพาะปลูกปีต่อไปพี่น้อง อันนี้การเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าว ประการต่อมาพี่น้อง ในเมื่อเฮาได้เมล็ดพันธุ์ข้าวแล้ว เฮาก็นำมาตากพี่น้อง เพราะหยังชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ถึงเลือกตากถนนดำ หรือว่าทางลาดยาง มันมีเคล็ดลับอยู่เล็กๆน้อยๆพี่น้อง ที่ชาวนาจะฮู้กันก็คือว่าทางลาดยางพี่น้อง หรือว่าทางคอนกรีต เวลาเฮาเอาข้าวไปตาก เอาผ้าแยงสีเขียวนี่ เอาผ้าแยงสีฟ้าสีเขียวนี่แหละ ผ้าแยงสีฟ้านี่ เอาไปตาก เอาไปปูเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ พอเฮาเอาข้าวไปเท แล้วก็เฮาเคลียร์ให้มันเสมอเรียบร้อยแล้ว แสงแดดที่มันส่องลงมา มันฮ้อนฮอดถนนพี่น้อง มันฮอดฮ่องคอนกรีต ฮอดถนนทางดำนี่ มันบ่มีความชื้น ถ้าเฮาไปตากกับดินนี่ เวลาแสงแดดมานี่ มันเฮ็ดให้อบอ้าว แล้วมันเกิดความชื้น ข้างล่างจะเปียก แต่ว่าถ้าเป็นทางดำนี่ แสงแดดส่อง สาดส่องเข้ามานี่ แดดแฮงๆนี่ พอเฮาไปตากปุ๊บนี่ ข้างบนก็แห้ง ข้างล่างนี่มันได้รับความร้อน แทนที่มันจะชื้น มันบ่ชื้นพี่น้อง มันกลับกลายเป็นว่ามันยิ่งฮ้อนกว่าเทิงๆ มันเฮ็ดให้ข้างล่างที่มันทับถมกัน มันก็แห้งไปนำ สรุปแล้วคือแห้งทั้งสองด้านพี่น้อง มันก็จะแห้งทั้งสองด้าน แล้วชาวนาถึงนิยมกันว่าเอาไปตากทางลาดยางพี่น้อง เพราะว่าตากบ่เกินสองสามแดด มันก็แห้งสนิทเลย มันก็แห้งสนิทเลยเนาะครับเนาะ แล้วมาเบิ่งวิธีการตากข้าวพี่น้อง การตากข้าวนี่ ถ้าเฮาตากข้าวขายนี่ อย่าให้มันเกินสองแดด ถ้าสองแดด สองแดดครึ่งนี่ ตอนบ่ายๆ มาเก็บเลยพี่น้อง เอาไปขาย อันนี้เป็นข้าวแห้งเนาะครับเนาะ เป็นข้าวแห้งที่เฮาจะขายได้ เพราะว่าให้มันมีความชื้นเล็กน้อยเนาะครับเนาะ สำหรับข้าวปลูกจะบ่คือกันพี่น้อง ข้าวปลูกนี่ ถ้าเป็นข้าวปลูกนี่ อย่างน้อยนี่สามแดดพู้นละ ให้มันแห้งสนิทเลย พ่อใหญ่กานต์มีคลิปในส่วนของการเก็บกู้และก็การตากมาให้เบิ่งพี่น้อง รอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
นี่พ่อใหญ่กานต์พามาเบิ่งข้าวเฮ็ดพันธุ์เนาะครับเนาะ ข้าวปลูก นี่สังเกตเบิ่งพี่น้อง ถ้าหากว่าข้าวมันแห้ง ข้าวปลูกนี่เฮาต้องตากให้มันแห้งสนิทเลยเด้ ข้าวปลูกอะ ถ้ามันบ่แห้งมันเกิดเชื้อรา ตามันจะบอด เวลาเฮาไปหว่านข้าวมันสิบ่ออกพี่น้อง นี่สังเกตเบิ่ง มันจะดัง เห็นบ่ อันนี้ ถ้ามันดังแบบนี้นี่ เห็นบ่ มันจะดังสะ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 แบบนี้ ก็แสดงว่ามันแห้งพี่น้อง มันเสียดสีกัน เบิ่ง ให้มันเซาะๆ แบบนี้ นี่ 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 เห็นบ่ นี่ อันนี้แหละแห้งสนิทอยู่ แห้งสนิทอยู่พี่น้อง สังเกตเบิ่ง เวลาเฮาตากแห้งนี่ ถ้าเป็นข้าวปลูกนี่ สมควรจะเอาสักสามแดด ถ้าแดดฮ้อนๆ นี่ ถ้าเฮาตากใส่ทางดำแบบนี้ แบบถนนลูกยางแบบนี้เนาะครับเนาะ สักสามแดดพี่น้อง ถ้าสามแดดนี่จะพอดีเลย เฮาลองเคลียร์เบิ่งก็ฮู้เนาะครับเนาะ มื้อแรกถ้าข้าวมันมาลงนี่ มันจะบ่ดังแบบนี้เด้ ถ้าข้าวเปียกนี่ มันจะบ่ดังแบบนี้ แต่เพราะว่าถ้าหากว่าเฮาตากมันแห้งแล้ว นี่ สังเกตเบิ่งพี่น้อง นี่ เคลียร์ขึ้นไปนี่ มันจะดังแบบนี้ นี่ มันจะดัง เฮาจะฮู้เลย เกษตรกรชาวนาไทยเฮาเนาะ มันสิฮู้เลยว่าข้าวมันแห้งนะนะ อันนี้มันแห้งถึงในเม็ดเลยนี่ มันแห้งถึงเม็ดเลย แบบนี้เอาไว้โลดพี่น้อง ปีหน้านี่ออกดีคักละเนาะ เวลาปีหน้านี่พอเฮาหว่านแล้วฝนลงมานี่ออกดีคักเลยล่ะ ข้าวตามันจะบ่บอดพี่น้อง ข้าวจะเกิดทุกเม็ดเลย แล้วเทคนิคในส่วนของการเก็บพี่น้อง ถ้าหากว่าเก็บ เฮาต้องใส่เป็นกระสอบปุ๋ยแบบนี้เด้อนี่ กระสอบปุ๋ยแบบนี้ แบบนี้ได้พี่น้อง แบบนี้ได้เนาะ มันมีรูระบายอากาศอยู่ข้างใน เสร็จแล้วมันมีรูระบายอากาศ อากาศมันจะถ่ายเทเนาะ อากาศมันจะถ่ายเท มันเฮ็ดให้ข้าวเฮาบ่อับชื้น แล้วอีกกระสอบอีกอย่างหนึ่งที่บ่สมควรใส่จะเป็นอาหารหมู กระสอบอาหารหมูที่มันหนาๆ มันจะหนาๆ พอมันหนาแล้ว มันจะเคลือบมันพี่น้อง มันจะเคลือบมัน แบบนั้นน่ะบ่สมควรเอาไปใส่ เพราะว่าเวลาเฮาเอาใส่แล้ว มันเกิดความอับชื้นพี่น้อง เพราะว่าอากาศบ่ได้ถ่ายเทเนาะ อากาศมันจะบ่มีเลย อากาศจะเข้าบ่ได้เลย เฮ็ดให้ข้าวมันอับชื้น พอเฮาแกะมาปีหน้าเนี่ย พอแกะเบิ่งนี่ โอ้ย ออก อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าออกรา ขึ้นราส่งตรงเลยแล้ว ขาวโพด บางทีก็ดำปืดเลยแล้ว แบบนั้นจะไปเฮ็ดข้าวปลูกบ่ได้เลยแบบนั้นเนาะ นี่เทคนิคกันง่ายๆ พี่น้อง เทคนิคง่ายๆ เนาะครับเนาะ ในการเก็บรักษาพันธุ์ข้าวปลูกเฮาปีหน้า เทศกาลปีต่อไปเฮาจะบ่ได้ต้องซื้อข้าวปลูกพี่น้อง แบบนี้นี่สำเร็จแล้วนี่ ถ้าเฮาตักใส่กระสอบแล้วก็เอาตอกมัดนี่ ถือว่าเสร็จแล้ว จบแล้วเนาะครับเนาะ เก็บไว้ในที่ร่ม หรือว่าอากาศถ่ายเทได้สะดวก ถ้าเป็นปูนก็สมควรที่จะเอาไม้มาฮองเนาะครับเนาะ บ่แม่นว่าเฮาจะเอาไปวางบนปูนเลย ปูนนี่มันอมชื้น มันเกิดความชื้นพี่น้อง มันเกิดความชื้น เพราะฉะนั้นจะให้ดีนี่เอาไม้มาปู เอาไม้มาปูแล้วก็เอากระสอบข้าวไปวางเนาะครับเนาะ ให้อากาศมันถ่ายเทจักหน่อยหนึ่งหั่นละ ข้าวมันถึงจะบ่ขึ้นราพี่น้อง
นี่นะครับคือวิธีการตากข้าวนะครับเนาะ บนทางดำหรือบนถนน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การตากข้าวบนทางดำหรือว่าถนน บ่ว่าถนนในหมู่บ้านหรือว่าถนนหลักหรือว่าถนนรองพี่น้อง ผิดกฎหมายเบิดเด้ ผิดกฎหมายเบิดนะครับเนาะ เพราะว่ากฎหมายบ่ได้รองรับหรือว่าสร้างถนนมาเพื่อให้ชาวนาตากข้าว มันผิดกฎหมายพี่น้อง กรณีที่เวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานี่ ชาวนาต้องรับผิดชอบเนาะครับเนาะ ชาวนาผู้ตากข้าว ข้าวไผก็เจ้านั่นล่ะรับผิดชอบ ทางผู้นำชุมชนเพิ่นก็ฮู้พี่น้อง เพิ่นก็ฮู้ ตำบลพ่อใหญ่กานต์ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางเทศบาล และก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะครับเนาะ ทางผู้นำชุมชนก็ขออนุญาตเพิ่น เพิ่นก็ประกาศเด้ ประกาศออกไมค์เสียงตามสาย กรณีที่ชาวนาขออนุญาตในการตากข้าวบนถนน หรือว่าใช้ถนนในการตากข้าวเนาะครับเนาะ ซึ่งมันผิดกฎหมายพี่น้อง มันผิดกฎหมาย มันกีดขวางการทางจราจร การจราจรของรถเนาะครับเนาะ เพราะว่าถนนเพิ่นสร้างมาไว้ให้รถแล่น <laughs> แม่นบ่ เพิ่นสร้างมาไว้ให้รถแล่น แต่ทีนี้ชาวนาไปตากข้าวจั่งซี้นี่ เพราะฉะนั้นผู้นำชุมชนหรือประกาศเสียงตามสายออกมาแล้วว่า กรณีที่เกิดอุบัติเหตุ เจ้าของนาหรือเจ้าของข้าวน่ะ เจ้าของข้าว คนที่ไปตากข้าวน่ะ ผู้นั้นต้องรับผิดชอบ ผู้นั้นต้องชดใช้ บ่ว่าทางแพ่งหรือทางอาญาพี่น้อง ในส่วนของการตากข้าวเนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากเฮามีหม่องตากหม่องอื่น เฮาก็ไปตากหม่องอื่น อย่างเช่นว่าส่วนมากคนก็จะนิยมไปตากในวัดแน่ ขออนุญาตพระเจ้าอาวาสเนาะครับเนาะ ในวัดหรือว่าพื้นที่โรงเรียนแน่ ที่เป็นสนามฟุตซอลจั่งซี้นี่ ขออนุญาตในการตากข้าว แล้วก็อีหยังอะ ชุมชนในหมู่บ้านที่เพิ่นเฮ็ดลานตากข้าวไว้ ก็ได้รับความไปขออนุญาตจากเพิ่นเนาะครับเนาะ ถ้าหากว่าบ่เป็นการยุ่งยาก หรือว่าบ่เป็นการที่รบกวนเพิ่นก็ตากได้เนาะครับเนาะ ก็ตากได้ แต่ว่าชาวนาบางคนเพิ่นก็อาศัยที่ว่าพื้นนาเพิ่น นาเพิ่น หรือว่าทางเข้านาเพิ่นเป็นคอนกรีตแหน่ บ่มีรถเที่ยวจั่งซี้นี่ เพิ่นก็ไปตากได้พี่น้องเนาะครับเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นการตากข้าวบนทางหลวงก็อย่าให้มันเกะกะในส่วนของเรื่องการสัญจร การเดินทางของยวดยานพาหนะพี่น้อง จะต้องมีกรวย หรือว่ามีสัญลักษณ์จราจรที่ชัดเจนเนาะครับเนาะ เพื่อที่จะบ่ให้เกิดอุบัติเหตุได้พี่น้อง ถึงแม้ว่าเฮาจะไปตั้งกรวยหรือว่าสัญลักษณ์ต่างๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาผิดเด้พี่น้อง เฮาผิดเบิดพี่น้อง เพราะว่าถนนเพิ่นบ่ได้สร้างไว้ให้มาตากข้าวเนาะครับเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นชุมชนอาศัยอยู่ร่วมกันก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน สำหรับถนนบ้านพ่อใหญ่กานต์พี่น้อง มันเป็นถนนประมาณ 5 กิโล ถนนเส้นนี้ประมาณ 5 กิโล มีแต่คนในชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์พี่น้อง ที่เที่ยวเข้าออกไปนาแหน่ ไปในเมืองแหน่เนี่ย เพิ่นก็สิฮู้กันเป็นหลักอยู่แล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิฮู้กันเป็นหลักอยู่แล้ว เพราะว่าถนนเส้นนี้ส่วนมากแล้ว หมู่บ้านอื่นก็จะมาตากนำเด้ หมู่บ้านอื่น บางเทื่อเพิ่นอยู่หมู่บ้านอื่น เพิ่นบ่มีหม่องตาก เพิ่นก็จะมาตากนำ เพราะว่าเพิ่นฮู้ว่าถนนเส้นนี้ส่วนมากรถต่างจังหวัดหรือว่ารถหลักๆ มันรถหม่องอื่นหม่องไกลนี่ ที่บ่แม่นคนในชุมชนนี่จะบ่ค่อยมาหรอกพี่น้อง จะบ่มีไผมาดอกเส้นนี้นะครับนะ นอกจากว่ารถขนส่ง พวกขนส่งเคอรี่หรือแฟลชจั่งซี้นี่ เพิ่นก็จะใช้อยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพิ่นแล่นซุมื้อ เพิ่นก็จะฮู้อยู่ดอกนะครับเนาะ เพิ่นก็จะฮู้อยู่ดอก นี่นะครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์เอาเคล็ดลับดีๆ มาฝากเนาะครับเนาะ ในการตากข้าวให้มันแห้ง เพื่อได้เก็บไว้เป็นสายพันธุ์ ในฤดูกาลหว่านข้าวปีต่อๆ ไปพี่น้อง ก็ให้เฮ็ดให้มันแห้ง ก็ให้ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ ในเรื่องของเส้นทางนำ บนถนน บนพื้นผิวถนนนำเนาะครับเนาะ เพราะว่าเวลามันเกิดปัญหาขึ้นมา มันก็ยากเบิด ชาวนาแฮ่งบ่มีเงินอยู่ ทุกข์จนอยู่พี่น้อง เอา คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่พี่น้อง ด้วยความปรารถนาดีจากพ่อใหญ่กานต์ Channal สวัสดีครับ